ที่หอประชุมอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 1 โครงการศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบสิ่งแวดล้อม อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำจาง และห้วยบ้านโตก อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิ หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน สื่อมวลชน ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่ร่วมรับฟัง และเสนอความคิดเห็นจำนวนกว่า 200 คน สืบเนื่องจากพื้นที่ตำบลบ้านโตก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับใช้ในการเพาะปลูก ในฤดูฝนมีฝนตกมากแต่ไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำ จึงต้องการให้ทางราชการช่วยจัดหาแหล่งน้ำสำหรับกักเก็บน้ำไว้ใช้ทำการเกษตร อุปโภค บริโภค และอุตสาหกรรมภายในครัวเรือน จึงได้ทำหนังสือร้องขอต่อกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอให้พิจารณาจัดหาแหล่งน้ำเพื่อทำการเกษตรและอุปโภคบริโภค โดยการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำจาง ตำบลบ้านตก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ และต่อมาในปี 2561 สำนักบริหารโครงการกรมชลประทาน จึงได้ตรวจสอบภูมิประเทศและวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น พบว่าโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำจาง ตำบลบ้านโตก มีความเป็นไปได้ในการพัฒนา จึงได้จัดทำรายงานการศึกษาโครงการเบื้องต้นแล้วเสร็จ และพบว่ามีพื้นที่ศักยภาพที่สามารถจัดทำโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ตำบลบ้านโตกอีกหนึ่งแห่ง คืออ่างเก็บน้ำห้วยบ้านโตก ดังนั้นในปี 2564 จึงได้บรรจุโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ 8 โครงการ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งรวมถึงโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำจาง และอ่างเก็บน้ำห้วยบ้านโตกด้วย ในปี 2565 สำนักบริหารโครงการกรมชลประทาน จึงได้มอบหมายให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาดำเนินการศึกษาความเหมาะสมและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำจาง และอ่างเก็บน้ำห้วยบ้านโตกจังหวัดเพชรบูรณ์ เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายน 2565 จนถึงเดือนกรกฎาคม ปี 2566 รวมระยะเวลา 450 วัน โดยสำหรับการประชุมในวันนี้เป็นการประชุมปฐมนิเทศโครงการ เพื่อรับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วน และประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านโตก และตำบลชอนไพร และหมู่บ้านใกล้เคียง ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำจาง และอ่างเก็บน้ำบ้านโตก เพราะว่ามีประโยชน์จะสามารถกักเก็บน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค เพื่อการเกษตรกรรม เลี้ยงสัตว์ สามารถแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และบรรเทาความเสียหายจากอุทกภัยในฤดูฝนได้ แต่ว่ามีประชาชนบางส่วนที่มีความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงแข็งแรงของเขื่อน เรื่องที่ดินทำกินที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นมรดกตกทอด ทั้งที่มีเอกสารสิทธิ์และไม่มีเอกสารสิทธิ์ และการชดเชยต้นไม้ และพื้นที่เกษตรกรรมที่อาจจะได้รับผลกระทบ จึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้หาทางช่วยเหลือ ซึ่งกรมชลประทานและผู้ศึกษาได้รับฟังปัญหาของประชาชนทุกปัญหา และจะนำไปพิจารณาประกอบการศึกษาในรายละเอียดต่อไป
ก็วันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ทางจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกับทางกรมชลประทานนะครับที่จะ มีกิจกรรมการ ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมของการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ2อ่างก็คืออ่างเก็บน้ำ ห้วยน้ำจางแล้วก็อ่างเก็บน้ำห้วยบ้านโตก นะฮะที่จะก่อสร้างในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราสืบเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย จังหวัดเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยเราประสบปัญหาเรื่องน้ำ ใน2มิติ นะฮะปีไหนที่ฝนตกเยอะ น้ำมาก ก็จะมีบางพื้นที่ของเราเนี่ยเกิดปัญหาอุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก นะครับน้ำก็จะไหลหลากออกจากแม่น้ำป่าสัก นะครับการศึกษาครั้งนี้เป็นการศึกษา2อ่างใน8อ่าง ที่เราได้รับพระเมตตาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพราะฉะนั้น วันนี้เป็นกิจกรรมแรกมาเป็นเปิดหัวงาน นะเปิดหัวงานเพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นในเบื้องต้นก่อน ผู้ได้รับผลประโยชน์ในพื้นที่เนี่ยก็จะต้องแสดงความคิดเห็น นะครับในส่วนของการศึกษาความเหมาะสมทั้งนี้ทั้งหมดนะเพราะว่าการพิจารณาที่จะให้มีการก่อสร้างได้นั้นเนี่ย ผู้ได้รับผลกระทบนะทั้งในแง่ของผู้ได้รับประโยชน์ได้รับผลประโยชน์เนี่ยหรือเสียประโยชน์เนี่ยก็ต้องแสดงความคิดเห็นเพราะไปกระทบกับเขา
ในการบริหารการจัดการน้ำของจังหวัดเพชรบูรณ์เราปัจจุบันเรามีอ่างเก็บน้ำในความรับผิดชอบของกรมชลประทาน อยู่จำนวน 11 อ่างนะครับ มีความจุโดยรวม 193 ล้านนะครับแต่ว่าปริมาณน้ำของแม่น้ำป่าสักเราเนี่ยครับ ในจังหวัดเพชรบูรณ์เรามีน้ำไหลลงต่อปีประมาณปีละ 2,300 ล้านนะครับแล้วก็ความต้องการของจังหวัดเพชรบูรณ์เรามีความต้องการประมาณปีละ 800 ล้านนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องการพัฒนาอีกประมาณเกือบ600 ล้านนะครับ ทางกรมชลประทานได้วางแผนการพัฒนาในเรื่องของ น้ำในจังหวัดเพชรบูรณ์เราโดยที่ จะ สร้างอ่างเก็บน้ำตามลำน้ำสาขาต่างๆแล้วก็สร้างในเรื่องของฝายยางหรือฝายทดน้ำตาม ลำน้ำแม่น้ำป่าสักนะครับ
สำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำ บ้านจางนะครับแล้วก็บ้านโตกเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าทั้งสองโครงการเนี่ย มีพื้นที่บางส่วนอยู่ในลุ่มน้ำชั้นที่1นะครับในลุ่มน้ำชั้นที่1เนี่ยตามพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ35เนี่ยก็ถูกระบุว่า ในการที่เราจะใช้พื้นที่เนี่ย เราต้องมีการขออนุมัติจากครม.ก่อนนะครับโดยที่การใช้พื้นที่เนี่ยเราต้องมีการจัดทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับหรือเราเรียกว่า EIA นะครับเพื่อประกอบการขอใช้พื้นที่นะครับ ส่วนขั้นตอนเนี่ยมันก็จะ เมื่อเราศึกษา EIA ไปแล้วนะครับสำหรับโครงการนี้ เรามีระยะเวลาการศึกษาเนี่ย450 วันนะครับแล้วก็หลังจากที่เรามีการศึกษาเสร็จเนี่ยขั้นตอนก็คือเราส่ง เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการผู้ชำนาญการนะครับที่เราเรียกว่าสผ.นะครับ เมื่อผ่านคณะกรรมการผู้ชำนาญการแล้วเนี่ยก็ไปเข้าคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อประกอบ การขอใช้พื้นที่นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามันมีพื้นที่บางส่วนอยู่ในป่าสงวนแห่งชาตินะครับที่เขาประกาศเป็นป่าอนุรักษ์โซนซีนะครับก็ ทำ EIA เหมือนกันนะครับฉะนั้นทั้งสองกฎหมายเนี่ย กรมชลประทานเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการทำ EIA ครั้งนี้แล้วก็เสนอต่อ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขอใช้พื้นที่ต่อไปครับ
ผม 100% กับพื้นที่ตรงนี้บ้านผมหากินได้โดยไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ โดยการที่เรามีสวนผลไม้มีไร่อ้อยมีไร่ข้าวโพดมีมะขามเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทุกอย่างบ้านผมบูรณาการตามรอยพ่อหลวงมาแล้วผมทำยาฉีดมะขามเองทำปุ๋ยหมักเองผมศึกษาแล้วผมก็เอามาทำเมื่อก่อนผมไม่เชื่อนะว่าทำตามพ่อหลวงมันจะได้ดีแต่ผมเชื่อว่าดีตัวผมไปทำงานอยู่กรุงเทพผมก็ส่งเงินมาให้พ่อทำแต่ถ้ามันมีเขื่อนมาบ้านผม70 ไร่ผมจะไม่เหลืออะไรเลย ผมหมด พื้นที่ผมไม่เหลือไม่ได้ งานเดียวผมก็ไม่เหลือ
เป็นตัวแทนของชาวบ้านหมู่ 12 นะครับที่ได้รับผลกระทบจากโครงการอ่างเก็บน้ำ ห้วยบ้านโตกนะครับนะ คือผมมีความกังวลที่ว่า อ่างตรงเนี้ยเขาเคยสำรวจไปแล้วหลายครั้งนะครับณจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยครับไปสำรวจไปแล้ว มันไม่ผ่านนะครับทีนี้ผมมีความกังวลใจว่าชาวบ้านจะเดือดร้อนกับโครงการนี้นะครับได้รับผลกระทบจากโครงการเนี้ย แล้วทีนี้ถ้าสมมุติไปสำรวจแล้วมันผ่านผมก็ไม่ขัดข้องนะไม่ขัดข้องจะทำก็ทำแต่ว่าผมขอพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่มันเป็นหลังจากบ่อทองแดงอ่ะครับ กันพื้นที่ไว้ให้ประชาชนเขาได้ทำกินได้ไหม ไม่ต้องไปทำถึงขั้นกับ ไม่มีที่ทำกินให้เขาอะครับ
คือ ประโยชน์ในการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำจางและห้วยบรรโตกนั้นน่ะ ในส่วนที่ประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยคงแน่นอนอยู่แล้วแก้ไข ปัญหาการแห้งแล้ง นะครับแล้วก็การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับ ในช่วง ฤดูน้ำหลาก แต่มีความกังวลนะครับว่า ทางบริษัทและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ไปสำรวจ ดินและก็หิน ในส่วนที่กำลังจะก่อสร้างเนี่ย มันมีความเหนียวแน่นคงทนถาวรเพียงใด นะครับ แล้วก็ถ้าก่อสร้างไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นมีโอกาสที่จะ พังถล่ม ได้หรือไม่นะครับ แล้วก็รูปแบบการก่อสร้าง นะครับ จะก่อสร้างอย่างไรนะครับ คือในส่วนที่ประโยชน์เนี่ยเราพึงพอใจแล้วนะครับ แต่ คนที่อยู่ใต้เขื่อนก็มีความกังวลนะครับ ว่ามีโอกาสที่จะทรุดจะพังได้หรือไม่เพียงไรนะครับ